ไปดูบรรยากาศการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีโดยมีผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 766 คน เมื่อวานนี้ที่หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีผู้แทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 21 สิงหาคม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อุดรธานี และชัยภูมิ โดยภาคเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาจากนครราชสีมาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,861 คน ซึ่งครั้งนี้จัดพิธีเป็นครั้งที่ 97 และเป็นครั้งแรกที่จัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ส่วนในภาคบ่ายเป็นการเข้ารับของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โดยมีศาสตราจารย์ดร.วิรุณตั้งเจริญนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีกล่าวรายงานการดำเนินงานมหาวิทยาลัยจากนั้นเป็นการมอบปริญญาบัตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับนายสุทธิพงศ์สุริยะและนำผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 766 คน
ธรรมเมืองคุณ นางสาวพลอยไพลินธนทรัพย์ นางสาวพัสราพรนามแก้ว นางสาวพุทธใจตรง นางสาวเวโคตนาง
แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และคณาจารย์ สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม ใช้ความรู้ที่ได้รับมาในทางที่ชอบ ประกอบ